เนี่ยแต่หัวหน้ามันมีเนี่ยโซนที่หนึ่ง
พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงโครงการครับโดยที่ของสมนาคุณของเรานะครับ ก็จะเป็น
ที่จะเชื่อมโยงธุรกิจและยกระดับคุณ
เป็น
ตื่นเต้นตื่นเต้น มาถึงอีกหนึ่งตัว แรกไง
ใช่คือจริงๆอยากบอกว่าเอาไปเลยไม่ต้องบอก
เหตุใดรัฐบาลจึงได้ นำเสนอ
ปีนี้ก็ให้ความรู้เยอะครับ แล้วก็วันนี้อบอุ่นนะพี่เปิ้ลนะท่านเป็นเลขาผมช่วงที่ผมเป็น รัฐมนตรีมาหน่อยนะเพื่อให้สอดคล้องกับงานวันนี้นะครับ อ่างฤาไนป่าสมบูรณ์หลวงหลวงตาเจียมนะหลวงตาเจียมคืออดีตเจ้าวาดก็เป็นคุณลุงนะวัดลาดขวางแล้วก็ไปอยู่